สวัสดีครับพี่น้องทางช่อง แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากครับมาพบกับ แอ๊ดดี้ ผีเจาะปากกับคลิปนี้ครับพี่น้องครับก่อนที่ออกเดินทาง นะครับอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังตาทีมงานเฮาอยู่ นะครับว่าครับผม
ขยับรถแรกมันออกมาเน่า
เออแล้วเลื่อนออกมาไว้ซื่อๆติ
มันมันเคลื่อนไปจะมองก้าวหลังมันออกไปวัดพูนเลย
บ่เราเราสิไปเติมน้ำมัน
เอาแล้วสิเกี่ยวทางนี้เตี๋ย
บ่เรามาจอดเขาห่มมือซื้อซุมหนึ่งนอนอยู่เทิงหัน เออ ไอ้หยังกินหัน
แน่กันว่าที่ว่าว่านั่นอันนี้ก็มาไทยที่เดือดละไม่ที่ไม่ได้ว่าเด้อบัด
เอา เออ จังเว้า
บ่บอกเด้อขึ้นรถกันนอนค่ะบ่มีพิรามาบอกน้ำข้นดอกค่ะ
เอา
กันละ
เฮ้ยคือเบียงซั่น
บ่ค่ะขึ้นรถกันที่นอนเลยค่ะบ่บอกนั่งรถไปมันวิ่นมันก็ต้องนอน
เอาปากมาเว้ามันบ่ได้เอาตา
บ่เลี้ยวไอ้ที่บอกน้ำข้นนอนคนที่นอนไหม
โอ้บ่เคยนอนติ
เฮ้ยแต่อย่างนอนต้องรถไปยังล่ะ
มักนอนแสงบ่ไปอยู่วัดพุ่น
เอาอยู่บ้านเป็นอย่างอยู่แต่กันนอนเดี๋ยวต้องของมันที่นอนไหม
บ่อยู่วัดจังนอนดี
บ่สินอนอยู่
หม้องเงียบสงบเงียบสงัด
สินอนอยู่นี่จ้าว่าว่าเพื่อนบอกอยู่ปุ่น
ใส่ได้แนวกิน
มองหาเสียงปุ่น
กันมันไม่ได้ออกงาน
นี่เขาซื้อมากินตั้งแต่พ่อข่อยไง
กันมันไม่ได้ออกงานกินกันครับ
ติเอา ถามซื่อๆมันก็สิเป็นพิษเป็นภัยคักแท้อุ้ย มันก็สิเอาสิหาเรื่องอยู่บ่เซาแท้
เห็นเขาตำอย่างตะเสียตะเสีย
สิบอกเรื่องยังก็บอกมาทีนี้เรื่องยังที่ได้กิน
โอ้ยน้ำผู้ใดว่าสองแก้วไหม แมงซุ่มนี่เฮ็ดหยังบัดนี้
น้ำผู้ใดคือเป็นตะดูดแท้เนาะ
เอ อ
ยืมดูดได้เลย
ป้อนเบิ่งบ่ดูมันย้านคนได้ดูดนะมันฟ้าวดูดฟ้าวกิน โอ้คือเป็นจั่งซั้นคนขี้ถี่
เบิร์ตยูซี่เจมไม่น่าแต่ซี่เจอยู่เบิร์ต
เออ มัน แม่งยังบ่ใส่ส้งใส่หยังดีๆแม่งยังเฮ็ดแต่งตัวจั่งซี้ ฮะ คือบ่ใส่ส้งใส่กางเกงดีๆ แม่งยังใส่จั่งซี้มันเฮ็ดคือจั่งคนนอนอยู่เรือนนี่แหม
กินเพื่อนแต่คนหู
เบิ่งสายตาก็ได้สายตามุ่นนี่มันเอาจริงเด้
ติ สายตาจั่งซี้แสดงว่าสิตกมันอยู่แม่นบ่
มึงบอกเขาไปบ้านใดนี่มื้อนี่
<laughs> ไปไสท่าบ่
แต่
สร้างน้ำ บ้านสร้างน้ำ
เออ
ฮะ
มึงพ่อจะซื้อบ้านรถ
บ้านสร้างน้ำ <laughs> อีหลีติ
เออ
นาสร้างน้ำ
บ่ มันติดโขงพู้นเดะล่ะแม่นบ่
ไม่รู้ว่ะ
เอาท่าบ่มันก็ติด
แล้วทาบอกัตีโค้งเลยนะแต่เก่า
เออมันติดน้ำโขง
ถ้าแต่นี้ทาบอบอเพิ่งทาเสด็จบอได้ไหม
ท่าเสด็จอยู่ในอั่นหนองคายพี่ ท่าบ่มันออกไปอีก หม้องเขาขายอั่น
เออถ้าเสด็จอยากไปได้ไหม
ไปซื้อเอายาสีเขียวพอดีพอดียาสูบยากับหมากบ่อึดอยู่หั้น
เออก็ซุ่มหนึ่งยาโพดด้วย
เออ
ไล่กันเนี่ย
แล้วกูสิ
แล้วเขาเปิดแต่วันเสาร์อาทิตย์แม่ติทาเสด็จ
ไปไปซื้อเอาอย่างนั้น
บ่ยเออ
แม่นปะ
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าธรรมดาไปมันไม่อย่างไรเราต้องไปวันเสาร์อาทิตย์มันมาเยอะที่ว่าทาเสด็จ
มันมีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยากเงียบแล้วล่ะ
นี่ถูกมือ
มันมีตลอดเออ
โอ้บ้าน
แต่ว่ามันหั้นเงียบมันนักท่องเที่ยวบ่ค่อยหลายคือปานใด หม้องอั่นท่าเสด็จ
โอ้ยตะกี้โคตรอังเลยแต่เด้อตะกี้
อืม
มันก็มีเก่านั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันนั่นแล้ว
ที่มันห่อนดี
ถ้าบ่นี่เฮาขี่ไปจั่งซี้เขาตากอันยาอยู่นำข้างทางอะนะเขาซอยตากไว้
เดี๋ยวพาร่าเนี่ย
อยากกิน
โอ้ยเนาะยาพาราสิมาตากหาซะแตกเนาะ
เอาจากละว่ามันมันถือหน้า
ถ้ามันปึกบ่อุ้ย
ว่ามันถือหน้าว่าปึกเนาะ
เว้านำเด็กน้อยปสองนี่กูมันสิเว้ายากคักซะ
เนี่ยมาเนี่ย หรือน้ำแน่
อัน ข้อยสิไปซื้อเอายาสูบไปฝากพ่อ
มันสิโดนเนี่ยมันสิขึ้นรถก่อนมันจะ
ที่ไปห
ข้อยอยู่
รถยังเรียน
อดน้องค่ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เออ เอานั่นเด้ยายปวงคือมาแล้ว
ใช่
อิหยังหำ
เอาแล้วก่อนแล้ว
เพิ่นโอนมาแล้วบ่ โอ้โอนมาแล้วบ่จักแล้วบ่เห็นทักมาหาอ้ายแหมเอาโอเคปะกัน
ปลาเข้าคือ
ออกทางเดินเฮาบัดนี้ เออ
บอบอ
แล้วก็บ่แชทมาบอกเนาะว่าโอนมาแล้วก็บ่ว่า ไปไป ออกเดินทางเก็บของขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถ
เออน้ามึงอ่ะ
ไปบ่นั่นน่ะ
ก็เห็นว่าเราพัดลม เจ้าของเห็นว่าพัดลม
คือบ่ไป
เดี๋ยวเราบอกน้ำ
มาสิออกมาขี่รถบัสไหม
วันนี้มันต้องห่อนเอาพัดลมไปนะ
สิไปไสนั่น เป็นไอ้ยายเฒ่า
แต่การตั้ง
เตี้ย
รถบ้านจอด
บ่ทันออกไปตัวนี้ติซุมนี้
ปะปะปะ
เป็นไอ้ยายเฒ่า ใครแน่บ่
ห้อง
เตี้ย เรา
มาแล้ว
เรากินข้าว
บอกน้ำนี้ก็บ่ได้
เรากินข้าวได้บ่บ่
กินได้อยู่แต่ว่า
เป็นสมองบ่ค่อยดีแล้วแม่นบ่ เออ
ห้องคือว่าห้องตัว หัวแต่นอนบางที
เด้เป็นหลงลืมไปเถาะ เออ ไปจั่งจั่งซั้นล่ะเนาะ เอาดูแลกันไปเอาจั่งซั้นล่ะพอตู้ข่อยไปก่อน
ค่ะ
เออ
ไปปะเนี่ย
ไปจั่งใดแล้วอั่นยากนำผู้เฒ่าอยู่ พู้นล่ะ
อยากแล้วมันลูกน้ำเมีย
<laughs> เออ
ฮะ โอ้เดี๋ยวนี้ไปวัดไผ่เตะ
เออ
โอเคแม่
ไปจั่งใดก็สู้ๆเบิ่งกันไป
สู่เด้อแม่เด้อปากกระสูพ่อ
เออ ตู้ข่อยก็สู้เพราะตู้ข่อย
ปากกระสูพ่อปากสม
เออ ว้ายนี่แต่มาอันนั้นแหละแม่ เออ โอ้ยมันรอดาวทางความตัวนี้ เป็นไงคือว่าสู้ๆอิหยังโทรหาเมีย
ไปแล้วไปไหน น้ำเบียร์มาหาเขาเออ
อ๋อเหยียบ
ติโอ้มื้อนี้ตลอดปลอดภัยมีพระเดินทางด้วย <laughs> มีพระไปด้วยนั่งหน้านั่งดี <laughs> ผมแดงมาเนี่ย
ไปอย่างว่าอมเหลียง
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวอาจารย์ไปเล่นผู้ใดพวกท่านกับเขา
ออกเดินทางได้
ออกเดินทาง
นี่มีว่าเราโอนมามาบัญชีใหญ่แล้วอะครับ
เอาโอเคโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เออจะเป็นทัวร์เป็นไก่นำเที่ยว
สวัสดีด้วยนะโอเคขณะนี้เราเรากำลังออกจะออกเดินทางแล้วนะคะนะคะให้คณะลูกทัวร์ทุกท่านนะครับพนมมือขึ้นนะคะ
น้องคะน้อง
ค่ะ
พี่ขอน้ำหน่อยค่ะ
เนี่ยนะคะเดี๋ยวพนักงานเราจะเอามาเสิร์ฟนะคะ
ขนมมีไหมคะเนี่ย
ขนมมีค่ะ
โอเค
เออ
เรามีอ้อยเสิร์ฟไปแล้ว
โอ้ยทำไมดีจังเลยมีผลไม้แจกด้วย
มีอ้อยดำไหมคะ
เอามาทำไม
ถ้าอ้อยลงน้ำตาลพี่ไม่กินนะคะมันแข็ง
เต้
พี่กินแต่อ้อยดำ
โอ้ เรียกใช้แต่ความ
พี่เขาจะนอนกับแฟนเขา
โอ้ยตายแล้วก็ลืมหอดพระ
ฮะ
ลืมพระ
เอาผมลืมกันนี่ดิ
นี่ดิ
<laughs> นางตรวจปวดด้วยนี่
พระอยู่ในห้องเหรอเนี่ย
เอาปลาหอยก็ได้ดอก
พระห้อยคอนี่แม่
เด้
เราที่เขียนได้หน่อยจะมาเราเด้อ
ว่าเบียงดอกกูคล้องมาหลายอยู่เดี๋ยวกูเถียบอกแล้วคุ้มครอง
ไม่ได้เป็นเม่นอยู่
เออ
ซอย
แล้วเห็นอารมณ์บอดี
ปั่นได้เด้อ
กูบอกแล้วคุ้มครองซอยดอก
เออเออ
ออกมาสามโมงกู
ป้าปกติบ่ลืมมื้อนี้คือลืมว่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ไม่ยังกัน
อันนี้ฝุ่นพี
ตัว
เอ็มสิบจุด
ไม่ยังอ่ะ
จะไปลืมแต่น้ำเด้เอาไปลืมแต่พาเด้
แปด มันหลายกว่าสอง
ไม่ยัง
จะลืมใจค่าน้ำข่อยพร้อมสี่สิบบาท
เอาคนเลยเตรียมอยู่
แน่โอ้มาถามนี่ใช่หนา
เจ้ากล้องเนาะอืมย่านเจ้าก็
นั่นเออ
เอาแต่ใจได้เนาะ
บ่ฮู้จัก
เออ
เอาได้อยู่
ก็พาปลารถ
โอ้ ผู้ใดเป็นนี่ไฟเนี่ยหูจักเมื่อเนาะ
เขาไปดีกูแบกกูก็อยากเนาะ
เต้
แต่ว่าค่าปลารถแม่รถกูหัวแม่แอด
อะไรกัน สักหน่อย
รถไปหยัง
สองร้อยนะบริสิทธิ์ใจ
กูไม่ได้กูไม่ได้ขี่รถไปได้กูกันของรถกูกับหัว
นั่น
เต้
สองร้อยเนี่ยโอนในบักโต้กันได้ตัว
ต่อต่อ สองร้อยบริสิทธิ์
อย่าอย่า
ถามดูไม่ได้ข่อยโอน
ใจ
อย่าอย่า
บักโต้เด้เอา
อย่ามาหาท่วงหนี้ท่วงสิน
เจ้าถามข่อยนี่ข่อยโอนบักโต้เด้สองร้อยเด้
อย่ามาบอกคือเด็กน้อยเลยตัว
เอาวะ
พี่โอเดโต
เอามันไปดีข่อยสองร้อยเนาะ ข่อยจะโอนให้มันด้วยมันใจดีข่อย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ว่ามันมันเป็นแบบว่าเจ้าเคยเล่นลูกแก้วว่าแต่เป็นเด็กน้อยไหม
แท้เจ้า เออ
อ๋อ
ขันติดข้างกันสองในสามในสิว่าเดี๋ยวกูเออโอ้ยบางทีเด้อมึงไปใส่บางทีเด้อ
โอนไอ้บักเออ อะไรมันเออ เอาว่าข่อยจะโอนได้เอา
เพราะบางทีก็เป็นหนี้กู
ก็ละ
เอ
บักโต้ไปดีเจ้าตื้อผู้หญิงเอาว่าว่า
อ เล่นลูกแก้วกันมันเสียเนี่ยโอ้ยกันแล้วเด้ ข้างกันเที่ยสิบห้าลูกเที่ยยี่สิบลูกก็มีเนาะ
ตอนนี้แต่คนยืนเป็นหมื่นป่ะ
เออ
ปั๊บ
ทำมาเงินนี่บ่ทางแต่ที่รวย
มันเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกูดเนาะ
ว่า
เดี๋ยวสอส้น
เออ
สอส้นเหรอ
ธรรมดา ธรรมดาละเพิ่นเป็นอันไก่น้ำทั่วเนาะ
นักสูสองปีใช่ไหมคือคือสองปีกับสอง
อิหยัง
คือจะไปยืมขึ้นสองพันสองปีแล้วเริ่มใจอยู่
ผู้ใดล่ะ
ปี
เอาไว้เจ้าเตี๋ย
บ่อยบาเด้อ
ผมอยากขึ้นเรื่องพวกด่ากันแบบไม่พี่รูดแท้
เอา พี่รุดอีหยังข่อยบ่ได้เป็นหนี้แล้ว
ผมเป็นจะมาใจขึ้นเล่าคาโตแล้วติดสองพัน
ฮะ
เอาค่าตัวเล็กกูมันว่า
จะไปออมแล้วสองพันจะมาใจคาโตแล้วติดสองพันแต่สองปีที่แล้ว
เออ
ออบจังได๋บักตัวผู้ออบพุ่นน่ะ
เอ้าเจ้าต้องบอกข่อยนะ
บอกตัวเรื่องโอนเจ้า
นั่น
บอกตัวเรื่องโอนเจ้าสองพันติ
เออ บ่ได้กลายเป็นหนี้ซ้ำ โอ้ยเนาะเอาออกทางเดินบัดนี้พี่น้องครับ
เดินทาง
ฝากพี่น้องซื้อบัตรสองตัวมื้อแลงพ้อกัน
โอ้ยมันพอแปดนาทีแล้วล่ะ
เออบ่ได้ละมื้อแลงพ้อกันอยู่ที่บ้าน
บาดหน้าสั่งนะ
<laughs> บ้านของอันบ้านของสร้างน้ำนะครับเออบ้านสร้างน้อย
ไปมาสั่งเลย
มื้อแลงพาสร้างไปพ่อสร้างมื้อแลง นะครับฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว
มันสิมีสั่งบ่วะ
เอากุ้มปิดให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ
มันสิมีสั่งบ่
อ่าสำหรับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฮะ
สร้างน้ำไม่ตรงไหน สร้างน้ำไปตรงไหน
เอาซุปมาลอยน้ำไหม
ว่าแมน นิตมาน้ำสร้างน้ำไหม
สร้างน้ำกับซุปมาลงน้ำมันลอยในน้ำ
มันคือแมวน้ำแต่ว่ามีง่วง
เราก็เห็นสร้างน้ำวะ
มันคือแมวน้ำแต่ว่ามีง่วงออกมาสิ
คือกูจักดี
ว่าแม่นดอก
เอาขอเบิ้งสารคดีค่ะมีโทรทัศน์แต่น้อยค่ะ
ว่า
แมวน้ำหามีง่วงเลยนี่
สร้างน้ำมันคือแมวน้ำแต่ว่ามีง่วงแหม
มีอยู่ติ
โตมันคือแมวน้ำแหม
บ่
เออตอนมีง่วงออกมาต้นน้ำแต่สีตอนง่วงมา
เจ้าคือ
อย่าไปเถียงอย่าไปเถียงเขา
เง่าดิ
มันเป็นมันเป็นพันธุ์ของเขา <laughs> เออมันเป็นสัตยานของเขาเขาเลยรู้จัก
ดัง ดังมันเดี๋ยวมาแต่แต่แน่ แมน แถวมันก็จะดำดำดอก
เขาเป็นลูก
เขาเป็นหมู่กันเขาเลยรู้จักสัญชาตญาณของกัน
ว่าจบคลิปของแอดดี้ที่ได้ว่าพื้นคน
เอา
ว่าฮานี่
เอาไปคลิปพ่อกันคลิปหน้าครับ
เออ
เออที่แม่เราแม่น้อง
ว่าพื้นมันจะปูลูกกัน
แม่น้องดาวมาติโอ้
ไม่ได้คือรถโต้
คือรถตู้เนาะเออมีแต่แม่ไพลิน
เดี๋ยวเขาจะว่าพื้นยันปูลูก
เออเอาไปบอกพูดเอาเพียง
เอากินหอดแล้วก็ว่าพื้นแล้วตอนนั้น
นั่นถ้าเราเบิ่งอยู่นี่เราสิว่า
เออแล้วประมาณดอก
เอาไปพบกันพี่น้องคลิปหน้าครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าในคลิปต่อไป นะครับ อืม โอ้